สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station นะคะ วันนี้ไปตลาดแถวบ้านค่ะ มีโอกาสไปร้านต้นไม้ ก็เลยแวะค่ะ แวะไม่ได้แวะเปล่า กลับมาบ้านพร้อมกับต้นไม้หลายต้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ อันแรกนะคะ แววมยุราค่ะ ได้มา4ถุงดำนะคะ ก็คือ4ต้นนั่นแหละ ก็ต้นอาจจะดูโทรมๆไปหน่อย เขาก็เลยให้ราคาถูก 4ต้นนี่เขาคิดราคา 30 บาทค่ะ เพราะว่ามันเป็นต้นที่โทรมแล้วไง มีสีชมพูกับสีม่วงนะคะ ถัดไปเป็นแวววิเชียร เขาให้กระถางละ10 บาทค่ะ ก็มีแบบดอกเล็กๆนะคะ ดูโทรมอะ แต่พี่ก็จะลองเอามาปลูกดูนะคะ มีดอกใหญ่ด้วย มี2สี พี่เลือกเอากระถางที่มี2สี กระถางละ10 บาทค่ะ ต่อมาสีเหลืองสวยมากนะต้นนี้ ชื่อต้นพารากอน พารากอนอะไรเนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้กินได้ กลิ่นของใบนะคะ เหมือนกะเพราเลยค่ะ เขาใช้ใบเนี่ยไปทำผัดเหมือนกับผัดกะเพราเลย ก็ซื้อมา2ต้น ต้นละ80 บาทค่ะ ต่อไปเป็นต้นที่ตามหาคือต้นผีเสื้อค่ะ ต้นผีเสื้อกระถางละ20 บาทค่ะ นี่นะคะ ต้นผีเสื้อต้นนี้ 2สีค่ะ ซื้อมาสีแดงกับสีม่วง ขอบขาว ต่อไปเป็นเวอร์มิน่า สีม่วงค่ะ แล้วก็อีกอันนึง เวอร์มิน่าเหมือนกัน สีชมพูเข้มๆ กระถางละ20 บาท สวยถูกใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มานี่เลย คุณแพงพวย แต่เป็นพันธุ์เตี้ยๆ 4กระถาง กระถางละ20 บาทค่ะ แพงพวยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ สวยมากนะ ต้นนี้ต้องบอกว่าสวยมาก คือราชาวดีสีขาวนะคะ เขาขายให้กระถางหนึ่งเนี่ย100 บาท ปกติเนี่ยพี่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะ ราคาประมาณ 150 ถึง 200 บาท บวกค่าส่งด้วย แต่อันนี้เขาให้ราคา100 บาท เพราะว่าเราซื้อเขามาหลายต้นนะคะ ถัดจากราชาวดีสีขาวมานี่เลย ตามหามานานค่ะ ต้นนี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองนะคะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ เป็นแบบแขวนได้ ต้นนี้150 บาทค่ะ ก็ ซื้อมา ราคารวมเท่าไหร่ไม่รู้อะ นับไม่ทัน <laughs> ก็เดี๋ยวเรา มาปลูกกันนะคะ ก็พี่จะเริ่มทยอยปลูกใน สวนในกระถาง น้องสาวเขาก็จะเอาแพงพวยไปตกแต่งต้นไม้ของเขานะคะ แล้วก็ต้นอื่นๆก็เราก็จะช่วยกันทนุบำรุงให้ออกมางดงามอ๋อมีพยับหมอกด้วยค่ะ พยับหมอกนี่ก็20 บาทนะ จริงๆที่บ้านมีพยับหมอกอยู่นะคะ แต่เราชำแล้วมันไม่ติดน่ะ มันชำแล้วมันเน่าทุกทีเลย ก็เลยซื้อมาเลยต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ต้นไม้ที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะปลูกแล้วจะไปต่อหรืออยู่แค่นั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ